นี่คือบรรยากาศการแข่งขันเรือขนาด สิบสอง ฝีพายครับ ณ สนามท่าเสด็จ
อ่ะ
บ้านคูเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ใจเย็นๆใจร่มๆนะครับ
นี่ครับเบิงบรรยากาศเบิง
ทับทิมทองกำลังขึ้นไปครับ
พี่น้องที่เพิ่นมาชม
ขอบคุณครับสาวสวยสุดารักษ์ครับขอบคุณครับขึ้นไปแล้ว
การแข่งขันครับ นี่ครับบรรยากาศนั่งในห่มสบายครับ ทีมเรือมีทั้งเบิด
เจ้าพ่อคำแสน
สิบหกทีมครับ แบ่งเป็นสี่สาย
น่าจะขึ้นไปแล้วนะครับ
ก็ถึงหาดคูเดื่อนี่พี่น้องสินึกถึง
แล้วก็หยกสยามนาวา
ร้านอาหารครับ แต่มื้อนี้มาทำการแข่งขันเรือยาวครับ
หยกสยามนาวากำลังลงเรือ สิงห์ละมูลครับ
นำภาพบรรยากาศมาให้
สิงห์ละมูลก็มาจะวิพายขึ้นไปเลยนะครับ
ทุกท่านได้เบิ่งครับ นี่ก็ฝีพายของทีมเจ้าภาพครับ นี่ครับ อัครมงคลครับ ไอเจ้าภาพนี่เพิ่นส่งสองทีมครับมีทีมหนึ่งเป็นทีมสำรองอีกทีมหนึ่งเป็นทีมโตจริงแต่ว่าโตจริงก็บ่ต่างจากโตสำรองครับ
ขอบคุณครับขอบคุณชาวเรือครับอ่ะ
<laughs> นี่ครับ คนเพิ่น